หรือว่าต้องได้รู้จักพระบาทสมเด็จนั้นก็เป็นที่รับรู้ว่าพระองค์ท่านนั้นทรงนอกจาก อำเภอบางเลนคณะสงฆ์อำเภอบางเลนแล้วก็พระราชพิธีที่ผ่านมาก็คือพิธี บูชาพระพุทธรูปนะครับ ส่วนต้นที่สองเป็นการ เก้าอี้ว่างหนึ่งนะหลายตัวนะโยมญาติโยมทุกคนนะเอามาข้างหน้า
ต้องนั่งเป็นตะบนไหมหรือไม่ต้อง
ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายวชิราลงกรณ์เจ้า พระวชิราลงกรณ์มีความปลื้มปิติ ตลอดถึงสำนึกในพระมหากรุณาและก็คณะสงฆ์ หลายนี้ท่านนายอำเภอบางเลนก็คือท่านนายชาใจชุมโชติได้เดินทางมาถึงแล้วลำดับต่อไป เมื่อประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วถัดจากนั้นจะได้มาเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับ ถัดจากนั้นจะได้ ประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร สำคัญ
สัพพัญญุตญาณโส เต รัตนาจยังเอ ตาสา นุภาเว นัสสะ ทุกขาอุปัตถวา อันตรายาจนาสันตุสัพพโส ติ ภวันตุเต ครับลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนา ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ สีลานิยาจามะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
สีเลนะสุคะติงยันติ
สา วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูตมังคลัง วิปัสสัมปติสิทธิยา สัพพโลกวินาสายะปริตังพรูตมังคลัง
อานุภาโว สทารักขโต ติ สุนันตุ